ไปเลยลูกอีกวันเดียววันนี้วันศุกร์แล้วพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วปะ
อ๋อคนจะนอน
ไป โอ้ยลูก7 โมงกว่าแล้วกว่าจะไปถึงโรงเรียนอีกพี่แจ็คสายเอา แล้ววันนี้วันเดียววันนี้วันศุกร์แล้วพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วครับพรุ่งนี้ นะพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วครับ โอ้ไปเถอะเชื่อพ่อลูกนะคนเก่งแล้ว พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วครับอีกแค่วันนี้วันเดียวพรุ่งนี้ได้ตื่นสายแล้ว พรุ่งนี้ก็ตื่นสายล่ะไม่ใช่ตื่นเร็วหนาวๆอย่างนี้ แหมเสาร์อาทิตย์ตื่นเร็วทุกวัน ไปลูกเร็ว แค่นี้นะทุกคนเดี๋ยวปลุกลูกกันนะจ๊ะ ขึ้นสนามเด็กเล่นนะครับพาลูกมาเล่นสนามเด็กเล่นแป๊บหนึ่งนะฮะปลุกลูกมาแล้ว แต่งตัวไปโรงเรียนเรียบร้อยไปเล่นสนามเด็กเล่นก่อนนะทุกคน สวัสดีลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห บักหำเฮ้ย
อุ้มให้หน่อย
เอาลงมาสิลูก
อุ้มให้หน่อยจัง
ต้องอุ้มด้วยเลยสิเอาขาลงดีๆครับ เอาบ๊ายบายเข้าไปเลยจ้าเข้าไปนะ
พ่อกระทิง
เอาได้เปิดแล้วประตูปิดนะทุกคนทำไมเข้าไม่ได้ของเราก็ต้องปิดด้วยนะเดี๋ยวหมามันเข้ามา
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหมามันเข้ามาไปเลยไปเล่นไป ไปเล่นเลยเอาออกกำลังกายเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว ออกกำลังกายดีกว่า
พ่อเป็น
เอาให้พ่อจับโยกแล้วพ่ออยากเอาน้ำหนักพ่อเยอะกว่าน้องแม็กลอยเลยเห็นไหม เอาพ่อต้องจับโยกให้ใช่ไหม
ใช่พ่อเป็นเด็กอยู่
พ่อเป็นเด็กที่ไหนพ่อ แก่แล้ว
ไอพ่อโตแล้ว พ่อโตแล้วเล่นไม่ได
จ้ะ
้
พ่อนั่งด้วยได้ป่ะ
ไม่ได้
นั่งด้วยเนี่ยนั่งด้วยเอียงไปเลยนั่งด้วย เนี่ยลอยเลยน้องแม็กลอยเลยเห็นไหมน้ำหนักพอเยอะไง
จ๋า
น้องแม็กเลยลอยเลย นะ กล้องนู้นนะถ่ายด้วยกัน น้องแม็ก
หนูขึ้นอยู่บนฟ้า
ขึ้นอยู่ในเฟรมเลย น้องแม็กลอยเลยน้ำหนักพอเยอะ
ลอยหนูลอยลอยลอยกระทง
อ้าวไปนู่นแล้วไปลอยกระทงซะแล้ว
จับ พ่อออกกำลัง
เอาพอออกกำลังกายก่อนนะได้
พ่อออกกำลังกายตรงนี้
ได้จ้าอันนั้นไม่เอาพอจะออกอันนี้ยกน้ำหนัก
ตรงนี้อ่ะ
วันนี้ต้องตัดผม ผมยาวแล้ว นั่งรอลูกก่อน เดี๋ยวให้เขาไป ออกกำลังกายก่อนทุกคน ระหว่างรอลูกออกกำลังกายก่อน นั่งปั่นออกกำลังกายขาไปเรื่อยๆครับ ดีกว่า อยู่เปล่าๆ เพิ่มสเต็ปหน่อยทุกคน ฝืดๆหน่อย หนืดขึ้นมาหน่อย เด็กๆไปเอาอีกหน่อย ไปโรงเรียนยังครับลูก โอ้โหจะได้เลยหนืด ไปโรงเรียนยังลูก8 โมงแล้วไม่มีใครเล่นแล้วเอ้าถึงเวลาก็ต้องไปโรงเรียนสิ ทำไมอ่ะ8 โมงแล้วให้อีก10 นาทีนะ อีก10 นาทีนะครับ นะครับ ไปโรงเรียน8 โมงแล้วพอจะได้ไปทำงานต่อ ไหลลงมาทางนี้อีกนะแล้วก็ไปออกกำลังกายแป๊บนึงแล้วไปกันนะ10 นาทีนะ ไปดีกว่าไปเร็วขนมปังเซเว่น อะไรมาเล่นต่ออะไร
เสื้อหนูหลุดนะ
เอาก็เอาขึ้นแค่นี้เองไปเร็วไปซื้อขนมปังเซเว่นหนึ่งเดี๋ยวต้องเข้าไปซื้ออีก กว่าจะถึงโรงเรียนอีกปะ8 โมงแล้ว
ขอบคุณครับ
ไปแล้วไปแล้วเอาพ่อหนีขึ้นรอรถแล้ว เก่งมากลูกมาฮะ เก่งมากลูกพ่อมานั่งรอแล้ว เก่งมาก ไปแล้วทุกคนไปส่งพาลูกไปโรงเรียนแล้ว เก่งมากครับ ต้องขับรถไปรับลูกตรงนี้ให้อยู่แค่ตรงนี้เองดู ต้องขับรถไปรับเขาด้วยตรงเนี้ย เนี่ยขับรถให้ดูเขาเรื่องมากมาก แต่รักผมจะเข็นมากัน ใส่หมวกแล้วหล่อไหมใส่หมวกแล้วหล่อไหม มาขึ้นได้
รับก็ไม่ถูกเลยต้องรับตรงนี้
ขึ้นทางนี้อีกแล้วน้องแม็กน้องแม็กต้องขึ้นทางนี้มาขึ้นทางนี้
ต้องรับตรงนี้
ทางนั้นมันขึ้นยาก มุนหัวแล้วทุกคนไม่อยากจะดูออกสื่อสร้างภาพก่อนอยู่หน้ากล้องต้องสร้างภาพเป็นพ่อที่
รับก็ไม่ถูกเลย
น่ารัก รักไม่ถูกที่บนอีกทำเป็นพูดจาเพราะน่ารักนะ พอยังพอยังครับ
พอแล้ว
พอแล้วนะป้า
พ่อมันมี
ว้าวแล้วก็ป้าเอากดไม่ได้ครับ กดไม่สต็อป เอา
แค่นี้แหละ
กล้องสั่นเลยนะ สั่นสั่นไม่ถูก
เซเว่น เซเว่น น้ำผลไม้
จ้า คือหน้าโรงเรียน
รถขายของ
ไปจ่ายกันครับ
มีอะไรทั้งนั้นแหละแอปเปิ้ล
อยาก
สตรอเบอรี่
เรียนก็
มีอะไรทั้งนั้นแหละหนูอยากจะกินทั้งนั้นแหละ
ฟังเด็กบ่นนะครับ ฟังเด็กบ่นไปก่อน ระหว่างไม่ได้ฟัง ระหว่างทางบรรยากาศระหว่างทาง ต้องจับ โทรศัพท์ทั้งคู่ โทรศัพท์สั่น ฟังเด็กบ่นเป็นประจำสั่น คือได้ไม่ไหน ตอนนั้น ต้อง ก่อนได้ประมาณ เดือนประมาณ เดือน ใจยังไง มาถึงแล้วเลี้ยวเข้าไปค่อยๆเลี้ยว โอ้ที่จอดรถเต็ม ตามไม่ทันเต้นเขาอีกแล้วเขาเต้นก็เสร็จแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเขาจอดรถก่อน ก็
แม่
ถึงแล้วขอบคุณมาก แป๊บนึงจอดรถ เอาสิลงสิลูก
แย่
ซื้อขนมมาแล้วนะทุกคนขนมหมดไปแล้ว2ห่อ นมเหลือนมอีกอร่อยไหมต้องกินอะไรอีกเดี๋ยวต้องใส่กรอกกับน้ำอีกนะเจาะนมกินเลยนะ
อร่อย
กินนมเลยนะ คนเก่งกินนมนะ เอาไส้กรอกอีกไหมครับ
หนูจะกินนมเนี่ยหนูจะได้โตโตเรา
ได้ตัวสูงๆเนาะตัวใหญ่ๆเนาะ อะไรนะเอามาอะไรนะ
ไหนสิ
ให้ไปไหนนะ
ไปซื้อไส้กรอก อาการเป็นยังไงฮะ
บอกหน่อยสิ
บอกหน่อยสิ
เดี๋ยวโดนไปซื้อไส้กรอกให้กับพ่อ
เน้น ไหว้พระ
ไหนเนี่ย
นี่ ไหว้พระก่อน
เยี่ยมมากลูก ได้พระอะไรต่อจ๊ะ
ไส้กรอก
ดีลูกแสงนวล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  อะไร
สาวจีน
แล้วมันชื่อเรื่องอะไรชิโนสุเกะมันชื่อเรื่องอะไรอ่ะ กระเป๋าแบบนี้นะเอาไหม ชื่อเรื่องอะไรอ่ะลืมแล้ว
หนูอยากจะเอากระเป๋าเนี่ยหนูอยากจะเอากระเป๋าเนี่ยชินุสุเกะ
กินก่อนกินก่อน ไส้กรอกชีสไม่ใช่ชีสยืด เพราะขโมยกินน้ำทั้งหมดเลย
ทำไมไม่มีชีสน่ะ
อันนี้ไงเนี่ยอันนี้มีอ่ะ เฮ้ยโหครับเนี่ย มุมนี้มันดีไงแสงนวล ลบรอยตีนกา แต่ร่องน้ำมาก็ยังรออยู่ดี คุยกับลูกพังๆเหนื่อยเหนื่อยต้องพักเหนื่อยต้องพักตลอดไปเล่นมาเหนื่อยนะ8:30แล้วพ่อจะไปทำงาน โรงเรียนได้มันวิ่งเลยนะลูก ไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวล้ม กินยังไม่หมดเลยพอแล้วให้กินแล้ว ไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวล้มวิ่งไปนู่นแล้วครับทุกคน คนดังครับคนดัง mackieoppa ตามไม่ทันครับทุกคน ไม่ต้องวิ่งลูกเดี๋ยวสะดุดล้มบันได ไปไปเลยไปเลย กระเป๋าก็ถือให้ด้วย ถึงแล้วถึงแล้วทุกคนกี่โมง8:40ลงมาอีกรอบแล้วทุกคนยังไม่ถึงกำลังจะเข้าห้องยังไม่ถึงห้องปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวไปทางนี้ไปทางนี้ลูกเยี่ยงนี้เลย แค่นี้แหละแค่นี้แหละ <laughs> เสร็จแล้วทำไมเยี่ยวน้อยจังเติมไปเร็วลุกลุก ผม8:40แล้วมั้ง คืนรายการไม่ได้เพราะ ถ่ายคลิปอยู่ไปขึ้นอีกรอบ เพื่อนมาทีหลังขึ้นกันหมดแล้ว
หมู
ขึ้นอีกรอบ
หมา แมว
ขึ้นอีกรอบแล้วทุกคน ไปกันหมดแล้ว วิ่งเลยพ่อไปทำงานแล้ว เอาน้องแม็กเอาตังค์ไปด้วยเธอตังค์ไปด้วยถอดรองเท้าเข้าห้องเองเลย พ่อไปแล้วนะ40แล้วนะทุกคนเออมุมนี้ดีแสงนวล ถ้าไม่นวลไม่ถ่ายเนี่ย สแกนหน้าก่อน8:42พอดีเปิดมางานเข้าพอดีครับ2ออเดอร์ ร้อยร้อย คอมเมนต์บุก คอมเมนต์บุก รู้สึกแล้วไปแล้วนะจ๊ะจุ๊บ